ตำรวจไปรวบตัวเป๋ซ่าคาด่านตรวจครับคือขาไปตำรวจก็ปล่อยผ่านไปสบายๆแต่ขากลับเนี่ยแหละฮะตำรวจขอตรวจค้นรถแล้วไปเจอยาเสพติดอื้อเลยนะครับ นี่ครับตำรวจเรียกตรวจค้นรถเก๋งคันนี้คันสีเทาดำนะครับที่นายณัฐพลหรือว่าโจ้อายุสามสิบห้าปีเป็นชาวตำบลหินดาดนะครับหรือฉายาก็คือโจ้หินดาด ขับผ่านมาที่ด่านตรวจสามแยกทองผาภูมิ ก็เลยเรียกให้หยุดตรวจนะครับตอนแรกในโจ้ ขับผ่านด่านมุ่งหน้าไปที่อำเภอสังขบุรี ตำรวจก็ปล่อยไปสบายๆครับไม่ได้เรียกตรวจแต่ขากลับเนี่ยพอกลับมาที่ด่านนี้อีกครั้งหนึ่งก็เลยเรียกตรวจค้นสังเกตดูดีๆครับนายโจ้ ลุกขึ้นมาจากที่นั่งนะครับ ด้วยตัวเองไม่ได้เพราะว่าเหมือนกับว่าขาซ้ายพิการอ่อนแรงครับ ตำรวจก็เลยต้องช่วยพยุงมานั่งเก้าอี้พอถามบอกว่าขนอะไรมาโจ้ปฏิเสธครับทั้งๆที่ตำรวจบอกว่ามีประวัติว่าเคยเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอะนะจะบอกว่าไม่มีอะไรได้ยังไงนะก็เลยคุมตัวไปนั่งก่อนแล้วก็ค่อยๆตรวจค้นรถนี่แหละครับ
ค่ะ
แล้วใครครับ
อ่า
รถไปหมอนู่นครับหมอนวด หมอนวด เขาให้ผมมาใช้เพราะว่ารถเอารถเครื่องผมไว้ครับ
ไหนอยู่ไงนะ
แต่บ้าน
อยู่ไง
ครับผมอยู่
อยู่ไงอ๋อ
รู้ไหมว่ามี
ไม่รู้ครับ
เยอะเยอะ
ผมไม่รู้จริงพี่
ไม่รู้อ่านะครับเดี๋ยวเข้าไปคุยกันนะหนุ่มนะพูดตรงๆมันจะง่ายกว่า
จริงผมไม่รู้เพราะว่าแกให้ผมเอาเครื่องผมไว้ ปกติผมจะขี่ขี่กาพี่เขาก็เห็นอยู่รู้อยู่
โจบอกไม่รู้ไม่รู้อย่างเดียวเลยครับแต่พอตำรวจไปตรวจค้นจริงๆแล้วครับไปเจอยาบ้าสองมัด มีทั้งหมด สองหมื่น เม็ดเฮโรอีนอีกสี่สิบเก้าแท่งรวมแล้วน้ำหนักสิบหกกิโลกรัมซ่อนอยู่ในประตูรถนะครับก็เลยคุมตัวพร้อมของกลางส่งดำเนินคดีแล้วบอกว่าเดี๋ยวเตรียมขยายผลต่อไปเพราะว่ายาเสพติดที่เจอจำนวนก็ไม่ใช่น้อย
ค่ะ
อืม
ขยายผลต่อเนื่อง